ตกปลาช่อนได้ปลานิลครับ ไซส์สวยครับ ว่าแล้วตัวอะไรมากวน สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน มาพบกับรายการตกปลาสิครับรออะไร วันนี้ผมได้มีโอกาสมา ตกปลาช่อนนะครับ ก็คือ ผมจะใช้เหยื่ออ่า เป็นนี่ครับ เป็นไส้ปลาโอ ไส้ปลาโอ นาๆทุกท่านอาจจะเคยใช้ไส้ปลาทูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง อ่าตกไส้ปลาโอดูครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ ใช้ตาเบ็ด ตัวเดียวเลยครับ เกี่ยวไส้แล้วก็โยน แล้วก็ เราจะทำการเปิดหน้าลอกไว้นะฮะ เวลาสาย ค่อยๆออก อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะส่งส่งให้ให้ปลา สามารถได้ กลืนเหยื่อลงไปนะครับ เราก็จะปิดหน้าลอก แล้วก็ วัดเลยครับ เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไง รอติดตามชมดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หาปลาไปทำกับข้าวครับ ยุคนี้ต้องประหยัด เราจะลงทั้งหมดสามคันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้ตัวกันไหม เราจะเอาเหยื่อสาดไปเรื่อยนะครับ เพื่อล่อ เพื่อล่อปลาช่อนให้เข้ามา มันจะตามกลิ่นมา ข้อดีของไส้ปลาโอก็คือ อ่าไส้จะใหญ่ครับเกี่ยวง่าย แล้วก็ที่สำคัญคือ สดครับผม มันไม่ โดนน้ำเกลือมาก่อน ไส้สดปลาจะเข้าเร็วครับ ก็มางมเหยื่อแล้วครับ ปลาช่อนเริ่มเข้าแล้วครับ เห็นไหมครับน้านะ ปลาเริ่มมางมเหยื่อแล้วครับ จะมีฟองขึ้นนะครับ ครับตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะฮะ เดี๋ยว ยังไงเราจะลุยต่อหรือ เราจะถอยกันก่อน ครับ เดี๋ยวถ้ามันแรงกว่านี้ผมน่าจะถอยก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว มาลองดูกันใหม่ หลังฝนหยุด ครับ อากาศไม่เป็นใจเลยครับวันนี้ โอเคครับ โอ้ แรงไปไหน จะตกปลา นี่ครับ นะปลาเริ่มออกครับ เริ่มออกครับ ยืนสองคันเลยครับนะนะ เอาไงดีสายนี้ออกครับ นะนะครับสายออกครับ นะนะ ผมสับเลยนะครับสับเลยครับ สับเลยครับนะนะ ครับหนึ่งแต้มครับ นะนะครับหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ใช้ประมาณหกขีดครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ เกินครับ เดี๋ยวรอ ดูตัวต่อไปครับ มาลุยกันต่อครับ โยนใส่หัวเลยโยนใส่หัวเลย เรียบร้อยเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง เหตุผลที่เราใช้เหยื่อสดนะครับ บอเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ตีเหยื่อปลอมยังไงก็ไม่กินไม่กิน ไม่ว่าจะเป็นหนอน กบ เหยื่อปัก เหยื่ออะไรก็แล้วแต่ ไม่กิน เลยต้อง ต้องอย่างนี้แหละครับ เหยื่อสด สายสดไม่อดตาย มันได้ผลจริงครับ นะนะท่านไหนแบบว่าหมายเขี้ยวๆตีไงก็ไม่โดนเนี่ย ลอง ลองทำแบบผมดูครับ ยังไงก็โดนครับ นะครับสายออกครับ ปลาเนาะ โอ้โห ปลานิลครับน่าจะเป็นปลาดินน่าจะเป็นปลานิลมาเล่นเหยื่อ ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยปลานิล ตกปลาช่อนได้ปลานิลครับ ไซส์สวยครับ ว่าแล้วตัวอะไรมากวน ครับก็จบไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะ อ่าก็คือวันนี้ ตกปลาช่อนครับแต่ปลานิลกวนไปหน่อย ก็ได้ปลานิลครับ มาตัวหนึ่ง กับปลาช่อนไซส์ป๊อกๆนะมันตัวหนึ่ง ก็มีอุปสรรคเรื่องฝนนิดหน่อยนะฮะ ช่วงนี้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเรากลับกันครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ